กบาระหังสมาสมุทโอสวัาดูยนตคดัตมสุปริปนุยัสสาวะตสาวกัสังคูธรรมะยงคูดังสะตัมังสะสังทองไม่ม่สกายหิยทระหัมโลปเดหิภูชยามาสะนเดวสจิมณิปุตติ ดัชมาชนตวนุกรรมบานาเฟมีสกิตุกตานากรุุทธิบริกันหาตัวลมห้างกังเทระตังหิตายภะยาบารัคงสมาสัมทวะวะพบะโพธาวันดังวิวทิมีสวากตัวผู้จะทำวมังนัมมะสมี สุปฏิปโนโหตุสาวกสร้างหัสังฆังนะมหามี นโมตัสสะภะะวโตะระหัโตสมมาสมุทัสสะนะโมตัสสะภะะวโตะระหัโตสมมาสมุทัสสะนาโมตัาพะะวโตะระหัโตสมมาสมุทัสสะโยโสตาคตระหังสมมาสมุทธววิชชาจาระสัมปันโนสุโตโลกะวิทูนตะโลกุริสัทธัมาราติสัทธิมโนสานังพุทโธพะะวาโยีมองโลกังเศรษฐะพะกังสมมาระกังสพามังังสานมะปามะนิปะชังวิเมโนสังสยจังยะสักิกะตะวะปเวท เทสียโยธรรมังเทเสียเสียทิกริยานังมัจจิกริยานังปริโยสานักริยานังสัตท่องสัพยัญชนังเกวะปริปุนังปริสุทธังพัมมจริยังะกาเสียเสียตัมหังวันตังอภิปุชิยามีตัมหังธทำตัมหังพนังสีดาสะนมามี Nyoso oso wakato ho wata tamuwa santi di kua kari kua hepa ko ko nyuhi e tamang tamangat boce ya tamang tamang seasa na ma pano ho. 过舒服的生活，无愁不的烦恼；过舒服的生活，压压不的烦恼；b 舒服的生活，啥米鸡不的烦恼；过多舒服的生活。 เนื้ที่ทางยัตาิบุริสายุคานิอัตถาบุริสภูคารเอยสัพะกโตสะภะกสมอูเนโยปภูเนโยทากิเนโยอันเริกละนิโยอนุตตรังมจักเขตังโลกะสะธรรมังสังังอรมังสังสิสมามิ สุธุสุโธุกลุ่นอาบานาบัวจงยาสุธาะลิยานันต์วจงนโรกัสสะปะปูเรสการปุระบันธามิพุตังหามาเทเรนาตังธรรมโมปฏิปูริยตาสะสะตุนโอยมคภะปะมะเถรพิทพินาโกะโลกุตโลโยจารทีปโนบันธามิธรรมังหามาเทเรนาตังสังโฆสุเกตาปิระสันดิโตยุติสันตุสุตานุโคระกุโระหิโนูดิโยสุมิตะสสุบันธามิสังฆังหามาเทเรนาตังอิจิเม กันตดบิบูชนยยกังวัตถุตยมวันทยาตาบิดท่องเถิงมุญยังม่ยายังมามาสักภปะทวามมาหุ่นตัวิตัสสาภะวสิทิยาอิทัสสาวกตัวโลกีวันูระหังสมาสมุโรตตมวจะเตสิตันิยานิโกบุสาวิโกเปนิปานิโกสังโกระคามีสุกตะบวิธิตัวมยันตังธรรมังสุตวาเอวังชนามาชาดิปิทุกขาชาดาปิทุกขามณณามปิทุกขะ สุขกับบริตถิยุทธุกขตถุมานัสสุภยาสาปิทุกขะอภิเยหิสมปโยโคทุกโคอภิเยหิวิปโยโคทุกโคยมพิชางนราปฏิทัมปิทุกขะสังขิเตนะปันจุปะระกขันธาทุกขะ เทยทีทางรูปูปาตนานักขันทเวทันปาตนานันทสัญญาปาตนานักขันทวสังฆาปูจาานาขันทววิญญาณปาตนานักขันทวยะสังปริญาหยาธรรมโนสภะวเยะวังหูรังสสวิจิพิณีติยวังภะคะชนัสสาวะวะตุสพวกสุวนสาวียิปุระบวตตติรูปังอนิจังเวทนานิจฉ์สัญญาณิจจาสังขารานิจฉ์วิญญาณังอนิจัง ཁང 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 อภิปนามิมาสาเกวรสาทุขันสาเกเลยาปัญญาเยเาอเเยลาปนิุตัมบีตังหุตังอุติสารหันตังสมาสมุตามสัทธาการสมาราคหยังปัจจจิตาสมิงวติปัมมจาริยังจานามาภิคุังสิขาสสจิวามาปนาตังโนปมจริยังมิมสาเกวรสาทุขันสาเกเลี้ยยาสมวตตุติ ปฏิสังขายุนิโสจิวรังปฏิเสวามิญาวัติวสสิตาสาบริคตาญาปุญหาสาบริคตาญาดังสมากัสวัตตาปัสสิริปัสสัมปัสสานัปริกตาญายาบัติวหิริโกปินาปฏิชาธนาณังปฏิสังขายุนิโสุปินาปังปฏิเสวามิ ne vāthavāya na mātāya na mātānāya na vipūsaṇāyā vāthevā ima sāke sātitīyāyāpanāyā vihiṁsupāratīyā phamacārīyā nukahāyā itīpulānā javeta nāmbihāṅkāmi nāma Ka disonga yoni sosirasa na om batisheba mi yawa teba sida sabrika ta haya munhasa abrika ta haya daŋsa ma kasabata ta klasiring sa basembasa na om brikata lana matang ka yoni ကောလာမတိစေဘာအမေယောဘတိဘုပနာနံဝေယပါတိကနာံဝေသနာနံပရိမာတာယာအဘယပါစ္စသောတရမတာယတိ สักกตวะพุทธะรตนังูสะทังอุตมังวรังหิตังเทวโนาสันปุตติเจนะโสธินานาสันปุปตะวะสัพเพทุกขะบุปผะเมนตุเตสักกะตวะธรรมะรตนังโอสะทังอุตมังวรังปิริราหุปผะมนังธรรมะเจนะโสธินานาสันปุปตะวะสัพเพวยาบุปผะเมียนตุเต สรัทธาตมัสสังฆะรัตตังโอสถะมุตตังุทธังวะรังอะหุเนยังปะหุเนยังสังฆะติทีนะโสทีนานัสสังบุพพะทะวาเสโรคาภูสะมีนตุเตโหจังโหสิสังฆะตุธัมมานังวิชโยตถาวิริยัมปิติกาสาติปุอัญขาจะตถาปะณีสัมมาทุดีกะวะจังขาสาติเทศาปะทาสีนามุนินาสัมมาทาคาปาวิตาวะมุนีกะตะสังวัตนติ อาญีพานาญาจพุทธิยาเอเทระสาจวาเชนะสุติเทหนุสสะพตาเกัสมิงสมเยนาโทโมกันนานันจักสัังคิดานีุกิเตธิสวารุปังเกสะตเตสิเตจตังอภินันทิตวารคาโมจิสุตางานีเอเทระสาจวาเชนะสุติเทหนุสสะพตาเอกัาธรรมราชาปิเครันเยนาภิปีริตจุนทันเรนตานเยปปนาเปตวานสะทาังสมมทิตวาจะอภาตตามหาวุธ एताराफो ุยันธุนนิมิตังอภิมังคลันจะโยจะมนาโปสกุณาสสะทวะปะกัมหุตุสุวินังกันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมินตุยันธุนนิมิตังอภิมังคลันจะโยจะมนาโปสกุณาสสะทวะปะกัมหุตุสุวินังกันตังธรรมานุภาเวนวินาสเมินตุยันธุนนิมิตังอภิมังคลันจะโยจะมนาโปสกุณาสสะทวะปะกัมหุตุสุวินังกันตังสังขา ేన <muchas> వినతో इमीना बुण्य कमेन उपचार पूर्णुतरा च माता पिता जया तथा पी यम सूरी यो चंद्री महाराज पुनः वन

มาดาราพันถุโมกขสังกัดินเถรีสุเมพุทธะทิปปารุณาทุธรรมโมนาทุวารุธรรมโมนาทุปจเจกะผุ้ตัวจะสังโฆนาทุตระรุ่งเมืมังติสุตมะนุภาวินามารูกะสังโลขันถุมา ยาเทวัาสัตวิหานววสินีทูปีคเรพุทธเรหิงตหิงดาธรรมทานนนาพวันตุภูชิตาสุินาโรนเถธาหานวันทเทราจะมัญชารมกัจจภิาโบสารามิกาธนบดีบุษกา กมาเจเทสานิกามาเจเยสนาสัพพะนุพุตัสวตาภูมันตุเตชะลาภูชาเยปิจารณัพมาวาสังเสตจารอุปปติกานิยานิกังธมรามปติจเตสัพเพปุจกัสหารุจสังขยังชาจจิรางสังตัมโมธรรมะทาราจักุขาาสังโฆหุตุสังโฆวาถายาจหิายาจามเหนะก็ดูสัตมโมสัพเพปุจมัจจาริโนปุิงสัมบุณยามาธรรมเนียระเวทิเตปุสานาหุตุสัเพปิสานินโมปุสัสนิสัมมาตระมเวชัมโูกน เทวโกวะสัตวอุทิปวิยสัตนาสมุทังเนตุเมธนิงนาตาปิตาจจรชังเนจงนะขันติมุตะกันเอวังธรรมีนะราชานุปัจฉันละขันตุสาพะเา วันเธอะมิพันธ์เดเจติยังสะพังสะพัดเถนเนสุปฏิทิฏฐังสาจเดริกะธาตุมหาโพธิม佛陀ลูปังสกกะรงสะเถอะกายะสะวัจสะมานะสะเจวะวมั่นเถมิเตตถากัตเตห์เฮียณีอาสะเนธาเนฆะมณีจาติสะปะทา อุกกาสะวันเถรมิพันเตสะพังอปราราเถรขมะทะมิพันเตมายากะตะมบุญยังสามีนาอนุโมทิตาพังสามีนาสาตะมบุญยังไม่หังธาตาพังสัตุ์สัตุอนุโมทามิ การสวหมนต์ทำวัดเช้าก็ได้เสร็จสินส้นลงไปแล้ว